เก็บภาพบรรยากาศหลังจากที่เฮาเมือบ้านนะคะพี่น้อง เมือบ้านหาไปเยี่ยมอ่าญาติ เยี่ยมแม่เฮาเนาะที่อยู่ต่างอำเภอนะคะพี่น้อง จากที่เฮาได้ไปหาเพิ่นนะคะก็จะไปชมทงไฮ่ทงนานะคะ เอื้อยอ้ายนะคะก็จะมีจุดหนึ่งที่ที่เฮาได้ลงไปมื้อแรกนั่นก็คือไปหาหอยหอยเชอรี่เป็นบริเวณที่เพิ่นเลี้ยงปลานะคะเลี้ยงปลาในในบ่อเป็นปลาดุกนะคะพี่น้องแต่ว่ามีอยู่แปลงหนึ่งจุดหนึ่งที่เพิ่นอ่ามีพื้นที่ว่างที่เพิ่นบ่ทันได้ลงปลานะคะมันก็จะมีหอยเชอรี่นะคะไปอ่าอยู่ในพื้นแปลงนั่นนะคะพื้นพื้นบ่อพื้นนั่นนะคะหลายเลยนะคะพี่น้องเฮาก็ได้มีโอกาสที่ไปเก็บหอยนะคะหอยเชอรี่มาอ่าพอเฮาเก็บมาแล้วเฮามาเฮ็ดแนวใดนะคะเฮาจะเก็บไว้ได้กินโดนๆนะก็คือเฮาก็ต้องมาอ่าต้มนะคะพี่น้องมาต้มเนาะล้างก่อนล้างแล้วเฮาก็มาต้มหลังจากที่เฮาต้มแล้วนะคะพี่น้องเฮาก็จะมาแกะแกะเอาแต่หัวมันนะคะพี่น้องเพราะว่าส่วนท้ายที่เป็นเนื้อแล้วก็อ่าที่เป็นอ่าก้นมันเนาะเฮาก็จะบ่ได้เอานะคะส่วนนี้ก็คืออ่าส่วนหัวนะคะที่เฮาจะเอาเฮาก็มาเอาตาเพิ่นออกอีกเด้ค่ะพี่น้องหอยเชอหอยเชอรี่ก่อนที่เฮาจะไปทำกินนะคะเฮาก็จะมาแกะตาเพิ่นออกอีกเนี่ยค่ะพี่น้องก็เป็นอ่าบรรยากาศที่ลูกๆหลานๆนะคะมาซอยกันนะคะมาซอยกันแกะหอยออกจากอ่าออกจากโตหอยแล้วก็เอาแต่หัวมันนะคะแล้วก็มาแกะในส่วนของตาหอยต่อนะคะก็เป็นบรรยากาศช่วงวันแม่ที่เฮาได้อ่าไปยามแม่เนาะต่างอำเภอนะคะอำเภอที่เฮาไปก็คือเป็นอ่าบ้านกลางน้อยหมู่หกตำบลค้อทองอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งแม่เฮาก็ได้ไปอยู่นำเอื้อยผู้ใหญ่นะคะพี่น้องเอื้อยผู้ใหญ่นำหลานก็ลูกๆหลานๆก็อยู่ฝั่งพู้นก็หลายคนอยู่ค่ะพี่น้องอาจจะบ่ได้มาตุ้มมาโฮมกันอ่าครบนะคะแต่ละคนก็อาจจะมีภาระหน้าที่หลายๆอย่างเนาะก็ส่ำเท่าที่มีเนี่ยล่ะค่ะพี่น้องพอเราต้มแล้วเนี่ยค่ะพี่น้องเราก็จะมาแกะอันดับแรกก็คือเราจะมาแกะออกจากหน่วยมันก่อนนะคะพอแกะออกจากหน่วยมันแล้วเราจะเอาแค่หัวมันนะคะหัวของหอยนะคะเราก็จะอันดับต่อมาเราก็จะมาแกะเอาตามันออกนะคะหลังจากนั้นมาเราเฮ็ดแนวใดคือถ้าจะให้หอยเชอรี่นะคะมันบ่หยาบหลังจากที่เราต้มแล้วเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นอ่ คนใดที่ต้มโดนๆมันก็อาจจะมีหยาหยาบแน่เนาะอ่าหอยเชอรี่นี่สามารถไป นำไปประกอบอาหารได้หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าจะเป็นอ่าบางคนมักผัด กินกับข้าวเจ้าเราก็จะไปผัดกะเพรานะคะพี่น้องผัดใส่น้ำมันหอยแหน่จักหน่อยใส่กะเพรานี่ก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะคะพี่น้องแล้วก็ พ่อค้าแม่ค้าในตลาดนะคะพี่น้องเพิ่นก็จะเอาไปใส่ ตำส้มบักหุ่งหรือว่าเขาเอิ้นว่าตำป่านั่นล่ะค่ะพี่น้องก็เป็นส่วน ส่วนผสมส่วนประกอบในการเฮ็ดส้มตำนะคะของพ่อค้าแม่ค้านะคะ อุ้ยแถว อำเภอนาจะหลวยน่ะเขาหาไปต้มแล้วก็ไปขายให้พ่อค้าแม่ค้าโลละหลายบาทคือกันเด้อค่ะพี่น้องก็เป็นอ่ารายได้อีกอย่างหนึ่งที่สำหรับคนที่ อ่ามักหาหอยเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนมันก็จะลงมาตรงจุดที่น้ำไหลนะคะจะหาง่ายแน่แต่ว่าสำหรับ ตัวที่เราไปหามานี่คือเราหาตรงบ่อปลาซึ่ง จะบ่มีพวกสารเคมีนะคะพวกยาฆ่าหญ้านั่นก็คือเราก็คิดว่ามัน อ่ามันปลอดภัยแล้วนะคะพี่น้องเราก็เลยได้เก็บมาแล้วก็มาต้มอ่าเอื้อยอ้ายเพิ่นก็เก็บซอยนะคะพี่น้องได้ สองสามตะกร้าเลยนะคะเราก็มาต้มเนาะเพื่อที่จะ หลังจากที่เราต้มแล้วแกะตามันออกแล้วเราก็จะไปใส่ตู้เย็นนะคะใส่ตู้เย็นใส่ ใส่ช่องฟรีซก็ได้ค่ะพี่น้องแต่ว่าก่อนที่เราจะใส่เพื่อที่จะ อ่า ลดความเหนียวของหอยที่เราต้มโดนอาจจะต้มโดนแหน่จักหน่อยนะคะ เราก็จะใส่บักกรูดนี่ให้เป็นประโยชน์นะคะพี่น้อง อ่าผ่าบักกรูดแล้วก็บีบบักกรูดใส่เลยนะคะพี่น้องบีบบักกรูดใส่ อ่าตัวหอยหน่วยหอยนะคะ หัวหอยที่เราได้แกะแล้วนะคะพี่น้องจะเฮ็ดให้ อ่าหอยของเรานะคะหนึ่งเก็บได้โดนสองเฮ็ดให้หอยนั้นบ่หยาบนะคะพี่น้องหลังจากที่เราบีบบักกรูดแล้วเราก็ ใส่ถุงนะคะเป็นถุงเย็นเนาะพี่น้องเนาะถ้าถุงร้อนมันก็จะแตกถ้าเอาไปใส่ช่องฟรีซนะคะ ใส่ถุงเย็นแล้วก็มัดปากแล้วก็เอาไปใส่ช่องฟรีซ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ก็คือเราเป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งนะคะพี่น้องเราสามารถที่จะเก็บไว้ กินได้โดนเลยนะคะ เป็นวิธีการที่เราเฮ็ด อ่าปากต่อปากบอกต่อกันมานะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะพาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะคะ อ่า ในครอบครัวครอบครัวเราเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะพี่น้องอั่นแต่แม่เราพ่อเรามีลูกนี่ก็แปดคนแล้วค่ะพี่น้องคิดเบิ่ง ในแปดคนน่ะก็มีครอบครัวไปเกือบหมดนะคะอ่าหรือเอื้อยเอื้อย อ่า ผู้ที่เท่าใดแล้วพี่น้อง ผู้ที่สองบ่ ผู้ที่สองหรือผู้ที่สามล่ะ อ่า ยังบ่ทันได้มีครอบครัวนอกนั้นก็คือมีครอบครัวมีลูกแตกสาขาออกไปนะคะ หลากหลายคิดเบิ่งลูกแปดคนนะคะ นี่แหละคือเป็นวิถีชีวิตบ้านๆเฮานะคะพี่น้อง พอมีเทศกาลหยังหรือว่ามีวันสำคัญสำคัญหยังเฮาก็มาตุ้มมาโฮมกันนะคะ เป็นบ้านหลังใหญ่หลังแต่เก่าแต่แก่เลยค่ะพี่น้อง คือแอดเองนี่ก็คือมาจากบ้านหลังนี้ล่ะค่ะพี่น้อง แต่ก่อนก็คืออยู่กับเอื้อย เอื้อยผู้ใหญ่ พ่อแม่นี่ก็คือ อ่า เพิ่นบอกว่ามีลูกหลายคนเนาะ เพิ่นก็เลยได้มาหาซื้อที่ไร่ที่นาอยู่อีกอำเภอหนึ่ง นั่นก็คืออำเภอนาจะหลวยนะคะ ก็คือตรงจุดที่เราอยู่ปัจจุบันนี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าในภาพนี่ก็คือเป็น เป็นภาพบรรยากาศที่บ้านเกิดเมืองนอนเนาะ อยู่อีกอำเภอหนึ่ง แต่ว่าก็อยู่ในจังหวัดอุบลคือกันนะคะพี่น้อง อ่า ก็พาลูกพาหลานนะคะ อ่า จิ้มหอยออกนะคะ จิ้มออกจาก อ่า ตัวหน่วยหอย แล้วก็แกะตามันออกก่อนที่จะไป อ่า บรรจุเข้าช่องฟรีซ แล้วก็เราก็ อ่า เว้า เว้าถึงการประกอบอาหารจากหอยเชอรี่บ่ทันได้จบเนาะพี่น้องเนาะ บางคนก็มักปิ้งมักย่าง อ่า หอยต้มแล้วนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อ่า ก็เอาแต่หัวมันเนาะมาเสียบ เสียบคือเสียบลูกชิ้นแหมค่ะพี่น้อง เราก็ไปย่างแหน่จักหน่อย ให้มันแบบ อ่า กลิ่นของการได้ลนไฟน่ะค่ะ มันจะหอมๆนะคะ รสชาติมันก็จะแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง แล้วก็เฮ็ด อ่า น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มซีฟูด บอกได้เลยพี่น้อง เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอมเลย ถ้าแบบนั้นนะคะ เพราะว่าเราชิมแล้ว เราเฮ็ดแล้วนะคะ จี่หอยนี่ ถือว่าสุดยอดเลยนะคะ ผู้ใดผู้ใดก็มักนะคะพี่น้อง แล้วก็บางคนเพิ่นก็จะเอาไปแกงใส่นะคะ แกงใส่หยังพี่น้อง แกงใส่ขี้เหล็กก็ได้นะคะ หรือว่าไปเฮ็ด อ่า อาหารอื่นๆที่แต่ละคนชื่นชอบกันนะคะ ก็เฮ็ดเมนูได้หลากหลายนะคะ สำหรับหอยเชอรี่ที่เราได้ อ่า ต้มแล้วก็เอาแพ็คไว้ใส่ในตู้เย็นใส่ในช่องฟรีซเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะพี่น้อง ถ้าซอยกันมันก็แล้วเร็วตัวละค่ะพี่น้อง ก็เป็นบรรยากาศที่นำมาฝากพี่น้องเนาะ